สวัสดีครับพบกับสุรุคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่แรชฟอร์ดฟอร์มแรงแมนยูเล็งอัพค่าตัวขายขาดบาร์เซโลนาหวานเจี๊ยบมันต้องใส่สีนะแม่อย่าสิหาไปเสียเปรียบมันไหล ได้เวลาอัพค่าตัวมาการแรชฟอร์ดครับระเบิดฟอร์มเด่นกับบาร์เซโลนาทั้งยิงและจ่ายจนมูลค่าพุ่งแตะ สี่สิบ ล้านปอนด์ ส่งผลให้แมนยูนะครับไม่คิดปล่อยในออปชั่นซื้อขาด ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เตรียมเจรจากับบาร์ซ่าขอเพิ่มค่าตัวก่อนปล่อยถาวรแล้ว แมนยูนะครับสบช่องมองหาโอกาสรับทรัพย์เพิ่มหลังมาคัสแรชฟอร์ดย้ายไปโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับบาร์เซโลนาจนมูลค่าพุ่งซึ่งส่งผลให้ปีศาจแดงหวังได้ค่าตัวนักเตะสูงกว่าเดิม แรชฟอร์ดเป็นเด็กปั้นของแมนยูจำต้องอำลาสโมสรย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาด้วยสัญญายืมตัวหลังไม่ได้ในแผนของรูเบน อโมริมซึ่งกำจัดนักเตะทิ้งหลายรายในช่วงซัมเมอร์ ภายใต้สัญญายืมตัวกับบาร์เซโลนามีการเปิดเผยว่าทีมดังกาตาลันรับผิดชอบค่าแรงทั้งหมดให้กับแรชฟอร์ดที่สัปดาห์ละ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือราว สิบสี่จุดสาม ล้านบาทและมีออปชั่นซื้อขาดก่อนหน้าในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีในราคาที่ย่อมเยา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ราว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท อย่างไรก็ดีถึงขณะนี้แรชฟอร์ดซึ่งมีผลงานที่ดีภายใต้การคุมทีมของฮันซี่ฟลิกโดยเขายิง สอง ประตูแรกในสีเสื้อบาร์เซโลนาได้แล้วด้วยการพาทีมบุกไปสยบนิวคาสเซิล สองหนึ่ง ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ก่อนจะจัดแอสซิสต์ประตูสุดท้ายในเกมลาลิกาสเปนแมตช์เป้าบ้านพิชิตเคตาเฟ่ สามศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์จากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของแรชฟอร์ดนะครับส่งผลให้แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเผยว่าดาวยิงอังกฤษมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ ล้านปอนด์ราว หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทซึ่งส่งผลให้ปีศาจแดงไม่หวังเสียเขาให้กับบาร์ซ่าด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์และจะพยายามเจรจาต่อรองขอค่าตัวนักเตะสูงขึ้นก่อนปล่อยให้ย้ายสังกัดถาวร อย่างไรก็ดีหากแมนยูตกลงเม็ดเงินกับบาร์เซโลนาไม่ได้และฟอร์ดก็น่าจะต้องย้ายไปค้าแข่งกับสโมสรอื่นตราบใดที่อมริมยังเป็นกุนซือของโรงละครแห่งความฝันนะฮะ คืออยู่พี่น้องแต่ว่าค่าเหนื่อยมันคือแพงแท้ว่า สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์พะนะบาร์ซ่ามันคือมีเงินจ้างแท้ เอาเอาจากที่จะขายยี่สิบห้าได้มาเติมอีกจังหน่อยก็ยังดีครับพี่น้องเอ้ยแต่จะไหนบักแรดมันก็บ่ได้กลับมาอยู่กับแมนยูแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยให้มันไปมีชีวิตใหม่ซะ โอ้ยกูละสิตวนมึงเด้กูละสิตวนบักหัวล้านเทนฮากเฮ็ดเวียกอีกแล้ว อัลวาโร การเรราสเปิดใจเทนฮากไม่เคยให้โอกาสผมเลย ผมถูกเมินอัลวาโร การเรราสเนี่ยเปิดใจแฉเอริกเทนฮากไม่เคยให้โอกาสจริงดับฝันกัปตันทีมแมนยู สะเทือนโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับเมื่ออัลวาโร การเรราสแบ็กซ้ายดาวรุ่งที่เพิ่งอำลาทีมไปก็ได้ออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือกถึงความอัดอั้นตันใจ ระบุชัดเขาไม่เคยได้รับโอกาสที่แท้จริงจากกุนซือบักหัวล้านเอริกเทนฮากเลยแม้แต่น้อยทั้งที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงปรีซีซั่น กัปตันในจินตนาการความฝันที่พังทลายเทนฮากไม่เคยให้โอกาสที่แท้จริงกับผมเลย การเรรัสเริ่มต้นบทสัมภาษณ์ด้วยประโยคที่เจ็บปวดและเศร้าใจเขายอมรับว่าช็อกและผิดหวังอย่างแรงที่ถูกปล่อยยืมตัวไปเบนฟิก้าอย่างรวดเร็วทั้งที่มั่นใจว่าจะได้พิสูจน์ตัวเองให้ผู้จัดการทีมได้เห็นบ้างในช่วงที่เตรียมทีมผมเคยมองเห็นภาพตัวเองสวมปลอกแขนกัปตันทีมแมนยูในอนาคตอดีตดาวเตะปีศาจแดงกล่าวแต่มันคงไม่ใช่โชคชะตาของผม จากกันด้วยดีแต่แผลในใจยังคงอยู่แม้จะเต็มไปด้วยความผิดหวังในตัวผู้จัดการทีมแต่การเรรัส ยังคงแสดงความเป็นมืออาชีพเขากล่าวขอบคุณสโมสรและแฟนบอลอย่างสุดซึ้งสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาพร้อมยืนยันว่าไม่มีความรู้สึกขุ่นเคืองต่อสโมสรแมนยูหรือรูเบน อโมริมกุนซือปัจจุบันของทีมแต่อย่างใด การเปิดใจครั้งนี้เปรียบเสมือนนะครับเสียงสะท้อนจากดาวรุ่งอีกหลายคนที่ต้องสู้ในสโมสรใหญ่ๆที่ต่อให้มีความฝันและความสามารถแต่หากไม่ได้โอกาสจากคนที่ใช่ความฝันนั้นก็อาจไม่มีวันเป็นจริงบนเส้นทางลูกหนังอาชีพที่แสนโหดร้ายนะฮะ มึงให้โอกาสบักได้ล่ะบักอันตัวนี้ไปหมุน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 อยู่หันตีโอ้ยกูเงิดบักเทนฮากเอ้ยจักมันไปอยู่ใส ไปอยู่เลเวอร์ได้อันคุ้มทีมอยู่สามสี่นัดก็ถือก็ปวดโอ้ยบักปอบมึงเอ้ยบักไดมันเป็นคนเอามาคุ้มแมนยูจะแม่นมึงคิดหันบท คักเนาะเอามาคุ้มแมนยูกับมุนเท่านั้นเอาไว้พี่น้อง โอ้ยเจ็บใจเด้พี่น้องบ่ได้มึงคือบ่ซื้อ เจ็บจี๊ดถึงใจแมนยูเมินคว้าดอนนารุม่าราคาแค่ยี่สิบห้าล้านปอนด์เท่านั้นก่อนเนวิลตอกย้ำแผล ยกย่องเป็นอาสูรกายตัวจริง บ่ไปซื้อเซ้ยกูละเงิด นี่อาจเป็นการตัดสินใจที่แมนยูต้องเสียใจไปอีกนานหลังปล่อยโอกาสทองในการคว้าตัวเจียลุจิดอนนารุม่า ยอดผู้รักษาประตูแชมป์ยุโรปหลุดมือไปให้กับคู่ปรับตลอดกาลอย่างแมนซิตี้ในราคาแค่ยี่สิบห้าล้านปอนด์ก่อนที่เจ้าตัวจะระเบิดฟอร์มเทพจนตำนานสโมสรต้องออกมาส่งเสียงชื่นชม มองข้ามอสูรกายเลือกอนาคตที่ยังมองไม่เห็น แม้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับอินออสจะทุ่มงบประมาณกว่า สองร้อยสามสิบสอง ล้านปอนด์เสริมทัพแต่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูพวกเขากลับตัดสินใจเดิมพันกับอนาคตด้วยการคว้าตัวเซเน่เลเมนในราคา สิบแปด ล้านปอนด์ท่ามกลางข่าวลือหนาหูว่าปีศาจแดงเคยมีโอกาสไปเดียวจารุจิดอลลามา นายทวารทีมชาติอิตาลีในวัย ยี่สิบหก ปีเท่านั้นนะฮะ มีรายงานว่าแมนยูถอยทัพเพราะไม่พร้อมสู้ค่าเหนื่อยมหาศาลของดอนนารุม่าก่อนที่เรือใบสีฟ้าจะฉวยโอกาสคว้าลายเซ็นของนายทวารดีกรีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปครองด้วยค่าตัวที่ถูกอย่างไม่น่าเชื่อและเขาก็กลายเป็นกำลังสำคัญพาทีมโชว์ฟอร์มแกร่งในทันที เสียงจากตำนานตอกย้ำความผิดพลาด ความเจ็บปวดของแฟนแมนยูถูกขยี้ให้หนักขึ้นไปอีกเมื่อการีเนวิลตำนานแบ็คขวาของสโมสร เอ่ยปากชมดอนนารุม่าแบบไม่เก็บอาการหลังจากชมเกมที่แมนซิตี้เสมอกับอาร์เซนอล หนึ่งหนึ่ง เวลาคุณมองไปที่ดอนรานูมาก็คืออสุรกายตัวจริงเนวิลกล่าวผ่านพอดแคสต์ของ Sky Sports เขาตัวใหญ่มากและการออกมาตัดบอลของเขาทำให้กองหน้าคู่แข่งต้องผวาเพราะถ้าคุณคิดจะปะทะคุณจะเจ็บตัวอย่างแน่นอน คำชื่นชมนี้ยิ่งตอกย้ำสิ่งที่พอสโคเรียกร้องให้สโมสรเซ็นสัญญากับนายทวารรายนี้มาแล้วก่อนหน้านี้ การตัดสินใจที่อาจต้องเสียใจไปอีกนานขณะที่รูเบน อโมริมนะครับกำลังต้องการผลงานเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแมนยูกลับเลือกผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่ยังต้องรอวันพิสูจน์ตัวเองอย่างเซเนเลเมนซึ่งสวนทางกับดอนนารูมาที่เป็นของจริงพร้อมใช้งานและสร้างความแตกต่างได้ทันทีการได้เห็นอสุรกายที่พวกเขาเคยเมินเฉยกำลังโชว์ฟอร์มระดับโลกในสีเสื้อของคู่แข่งร่วมเมืองอาจกลายเป็นภาพบาดใจที่ทำให้บอร์ดบริหารและแฟนบอลไปแสดงต้นหวนกลับมาตั้งคำถามถึงการตัดสินใจครั้งนี้ไปอีกนานแสนนาน กูละเมิดโอ้ย แค่นี้ก็บ่ซื้อยี่สิบห้าล้านปอนด์ค่าเหนื่อยมึงสิแพงไว้ให้สิแตกหยังแพงเอาไว้เป็นค่าเหนื่อยบักอันโตนี่แรดฟอร์ดซะบ่โอ้กูละเงิด เดือดจัดพอสโกชะแหลกแรดฟอร์ดทัศนคติสุดอัปยศลั่นนายทรยศแฟนบอล แปดหมื่น คน ยิงสองลูกก็ไม่เผาผีพอสโกชะแหลกแรดฟอร์ดพฤติกรรมสุดน่าละอายจวกเละ เลิกสู้เพื่อแมนยูไปนานแล้ว แม้จะระเบิดฟอร์มเทพยิงสองลูกให้กับบาร์ซ่าในเวทีแชมเปี้ยนลีกแต่ดูเหมือนว่ามาคัสแรดฟอร์ดก็ยังหนีไม่พ้นเงาอดีตเมื่อพอสโกตำนานปีศาจแดงออกลงซัดไม่ยั้งอัดทัศนคติช่วงท้ายในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดว่าน่าละอายสิ้นดีพร้อมตาหน้าว่าเขาเลิกสู้เพื่อสโมสรไปนานแล้ว ผมยินดีกับเขาไม่ลงจริงๆหลังจากเกมที่แรดฟอร์ดพาบาร์เซโลนาบุกทุบนิวคาสเซิลพอสโคกลับเลือกที่จะโพสต์ชื่นชมเปรดี้และเมินผลงานของอดีตแข้งปีศาจแดงอย่างสิ้นเชิงก่อนจะออกมาเฉลยเหตุผลผ่านรายการ The Good The Bad and Time Football ด้วยอารมณ์เดือดดาล พรสวรรค์ของเด็กคนนี้ไม่ต้องสงสัยเลยและเขาก็แสดงให้มันเห็นแล้วสโคเริ่มต้นแต่ผมพยายามแล้วที่จะรู้สึกยินดีกับเขาแต่ผมทำไม่ได้จริงๆเหตุผลน่ะเหรอคือทัศนคติของเขาช่วงที่อยู่กับแมนยูผมว่ามันน่าละอายสิ้นดีเขาไม่พยายามวิ่งเลยแม้แต่น้อย คำจวกที่แฟนบอลผีรอฟัง พอสโกตอกย้ำถึงความรับผิดชอบที่นักเตะต้องมีต่อแฟนบอลและเพื่อนร่วมทีมชี้ว่าการเดินเล่นในสนามเพราะต้องการย้ายทีมเป็นพฤติกรรมที่รับไม่ได้อย่างรุนแรงคุณอาจมีปัญหากับผู้จัดการทีมแต่นายต้องเล่นเพื่อเพื่อนร่วมทีมนะยังมีแฟนบอลอีกถึง แปดหมื่น คนอยู่ในสนามในทุกๆสัปดาห์นายต้องทุ่มเทให้มากกว่านี้ หลายครั้งที่ผมเห็นเขาแค่เดินในสนามเพราะอยากย้ายออกไปผมคิดว่าพฤติกรรมโดยรวมของเขามันน่าอดสูมากเขาเลิกสู้เพื่อแมนยูไปแล้วและเมื่อคุณทำแบบนั้นครั้งหนึ่งคุณก็จะทำมันอีก คำเตือนถึงบาซ่า และสัญญาณอันตรายตอนนั้นปีศาจแดงยังส่งคำเตือนไปยังต้นสกัดใหม่ของแรชฟอร์ดโดยชี้ว่าเขาเห็นสัญญาณอันตราย บางอย่างแม้ในเกมที่แรชฟอร์ดยิงได้สองประตูก็ตาม แม้แต่ในเกมกับนิวคาสเซิลผมยังแอบเห็นแวบๆว่าเขาไม่อยากวิ่งไล่บอลไม่อยากทำงานหนักเพื่อทีมพอลสโกกล่าวบอกได้เลยว่าเขาจะทำแบบนั้นที่บาร์เซโลนาได้ไม่นานหรอกคำพูดของพอลสโกดูจะมีน้ำหนักมากขึ้นทันทีเมื่อมีรายงานว่าแรชฟอร์ดถูกฮันซิฟลิก drop จากตัวจริงในเกมถัดมาโทษฐานมาประชุมทีมสายแม้เจ้าตัวจะแก้ตัวด้วยการลงมาทำแอสซิสต์ได้ในฐานะตัวสำรองก็ตาม ดูว่าแม้แรชฟอร์ดจะมีความสุขกับชีวิตใหม่ในสเปนและหลุดพ้นจากแรงกดดันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแต่เขาก็ยังคงหนีไม่พ้นสายตาอันเจ็บคมและคำวิจารณ์อันเผ็ดร้อนของเหล่าตำนานสโมสรไปได้เลยนะฮะ กูละเมื่อตอนมันอยู่มันยางเล่นกูเห็นอยู่พี่น้องกูอยากพ่ออยากกระทืบแมงอยู่ ไอ้เหี้ยแบบนางเล่นเลยเขาไล่เพจสิ่งโอ้ยดีล่ะขายมันโหลดครับเตะก็ขี่กูในบริเต็งเก่งหยังดอกโอ้ยกูละขี้เดียด ฟันธงกาลเกอร์พาสองจังหวะชี้ชะตาเกมเดือดผีดับสิงชี้ใบแดงซานเชสถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว สยบทุกดราม่านะครับหลังจบเกมเดือดที่แมนยูเปิดบ้านเชือดเชลซี สองหนึ่ง ในสภาพที่เหลือผู้เล่นสิบคนเท่ากันนะฮะ ล่าสุดเดอะม็อกกาลเกอร์นะครับอดีตเปาชื่อดังแห่งพรีเมียร์ลีกออกโรงวิเคราะห์สองจังหวะปัญหาสำคัญที่ตัดสินเกมแบบเฉียบขาด ผ่านทางรายการ Live Watch ของ Sky Sports นะครับ ใบแดงซานเชสชัดเจนเด็ดขาดไม่มีข้อโต้แย้ง ประเด็นร้อนแรกเกิดขึ้นตั้งแต่นาทีที่สี่เมื่อโรเบิร์ตซันเชสในตะวันเชลซีตัดสินใจพลาดมหันต์พุ่งออกมานอกกรอบเขตโทษเป็นรวบแวนเอมบูโม แข้งใหม่ของแมนยูที่กำลังจะหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงประตู กาลเกอร์ฟันธงแบบไม่ลังเล ว่าการตัดสินใจของผู้ตัดสินปีเตอร์แบงค์สตอนนั้นน่ะถูกต้องทุกประการมันคือใบแดงชัดเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรต้องสงสัยเลยกาลเกอร์กล่าวอย่างหนักแน่นวินาทีที่ผู้รักษาประตูวิ่งออกมาแบบนั้นแล้วทำฟาวล์ผู้เล่นที่กำลังจะทำประตูได้มันไม่มีทางเป็นอย่างอื่นได้เลย ผู้ตัดสินทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมและเด็ดขาดในจังหวะสำคัญตั้งแต่ต้นเกม จังหวะปัญหามาซาราอุยสัญชาตญาณผู้ตัดสินชี้ขาด อีกหนึ่งจังหวะนะครับที่สำคัญที่แฟนบอลกังขาคือตอนที่เซลซีพยายามเรียกร้องเอาจุดโทษเมื่อนูแซมมาซาราอุยกองหลังเจ้าบ้านสกัดเซอร์อัลเปโดในกรอบเขตโทษแต่ผู้ตัดสินกลับโบกมือให้เล่นต่อ กาลเกอร์อธิบายถึงมุมมองของผู้ตัดสินในเสี้ยววินาทีนั้นนะครับว่า จังหวะนี้ผู้ตัดสินใช้สัญชาตญาณที่ผ่านการฝึกฝนมาเขาวิเคราะห์ผู้ตัดสินเห็นชัดเจนว่ามาซาอุยเข้าถึงบอลได้ก่อน ทำให้เกิดทิศทางของลูกบอลเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเมื่อเห็นแบบนั้นเขาจึงมั่นใจและปล่อยให้เกมดำเนินต่อไปเพราะมันไม่ใช่การฟาวล์ไม่ใช่จุดโทษ แม้จะเต็มไปด้วยเหตุผลดราม่าแต่สุดท้ายแล้วปีศาจแดงก็เป็นฝ่ายคว้าสามแต้มสำคัญไปได้จากประตูของบูโน่ ฟาร์นันด์และกาซิเมโรขณะที่เชลซีได้ประตูตีไข่แตกปลอบใจจากเทโบสโลวาในช่วงท้ายเกมครับ โจนเชื่อเมนูหาทางย้ายหากยังสำรองผีกุลสิตวนเอ้พี่น้องเอ้ยเสียดายของเด้ฟิวโจนะครับอดีตกองหลังแมนยูเชื่อว่าคับบี้เมนูจะหาทางย้ายออกจากทีมเมื่อตลาดหน้าหนาวเปิดทำการหากยังคงนั่งเป็นตัวสำรองแบบนี้ต่อไป สถานการณ์ของมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษอยู่ในความไม่แน่นอนหลังจากได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเพียงสามจากห้าเกมในฤดูกาลนี้ และตกเป็นตัวสำรองทั้งหมดด้วยโดยเฉพาะในเกมล่าสุดที่ชนะเชลซี สองหนึ่ง ได้ลงเล่นในช่วงสามนาทีสุดท้ายเท่านั้น ในขณะที่ฟุตบอลโลกจะทำการแข่งขันขึ้นในปีหน้า เมนูต้องหาทางลงเล่นให้ได้มากที่สุดเพื่อติดทีมโดยทางโจนมองว่าหากยังเป็นแบบนี้แข้งรุ่นน้องคงหาทางย้ายออกจากทีมในเดือนมกราคม คอบบี้เป็นผู้เล่นที่ผมชื่นชอบมากๆผมชอบดูเขาลงสนามและจำฟอร์มการเล่นของเขาได้ดีในเกมเยือนเอเวอร์ตันซึ่งเป็นเกมแรกของเขาโจนกล่าวกับสเตเดียมออสโล เขาคุมเกมได้อย่างน่าทึ่งเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในค่ำคืนนั้น เป็นคืนฟอร์มการเล่นแบบผู้ใหญ่และเขาก็ทำงานได้ดีตลอดฤดูกาลนั้น เขาทำได้ดีมากๆลงเล่นมากมาย เหมือนดูว่าเขาจะไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบอีกต่อไปแล้วผู้จัดการทีมบอกว่าเขาจะไม่ลงเล่นร่วมกับบูโน่มันจะเป็นเขากับใครก็ได้ซึ่งคุณไม่สามารถที่จะตัดบูโน่ออกไปได้ด้วยฟอร์มของเขารวมถึงวิธีที่เขาแบกทีมด้วยประตูและแอสซิสต์ดังนั้นเขาเจอความยากลำบากในการลงสนามและแมนยูก็ไม่ได้เล่นฟุตบอลยุโรปในรายการไหนในรายการนี้อีกดังนั้นไม่มีคู่แข่งที่จะทำให้เขาอาจจะได้ลงเล่นบ้างเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์แต่ผมคิดว่าเมื่อถึงช่วงคริสต์มาสและเดือนมกราคมถ้าเขายังไม่ลงเล่นเท่าที่เขาต้องการผมมั่นใจเลยเลยว่าเขาจะพยายามย้ายทีมแบบยืมตัวอย่างแน่นอนนะฮะ มันก็สิย้ายตัวมันอยากลงเล่นเพื่อติดทีมชาติเนาะเอ้าเฮ็ดจังไดล่ะกูบ่แม่นกุนซือแล้วแต่มึงเด้ออโมริมจังไดก็ได้ทัศนะรั่วๆก็บ่ถูกด่าดอกแต่ว่าแพ้มาเนี่ยเขาก็สิถามว่าเป็นหยังคือบ่เอาเมนูลงมึงก็สิตอบเขาจังได ก็แล้วแต่มึงกูละเงิด ลูนี่อัดกาซิเมโร่ไม่ควรเสียใบแดงแบบงี่เง่า เวนรูนี่กับอดีตกองหน้าแมนยูชี้กาซิเมโร่โดนใบแดงแบบโง่ๆในเกมเปิดบ้านชนะเชลซี สองหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์อังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ปีศาจแดงได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นตั้งแต่นาทีที่ห้าเมื่อโรเบิร์ตซานเชสโดนไล่ออกและทีมก็มาพังประตูนำ สองศูนย์ แต่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกกาซิเมโร่มาโดนใบเหลืองที่สองจังหวะฟาวใส่เอนเดรซานโตสทำให้เหลือแค่สิบคนเท่ากันโดยครึ่งหลังสิงห์บลูตีไข่แตกได้จากเทโวโซโลบาแต่ก็ไล่ไม่ทัน เวนรูนี่ครับพูดถึงใบแดงของกาซิเมโร่ทาง Match of the Day ว่ามันเป็นอะไรที่โง่มากๆมันดูไร้เดียงสาสำหรับนักเตะ ที่มีประสบการณ์ระดับนี้ แมนยูคุมเกมได้เบ็ดเสร็จแล้วและถ้าคุณดูจังหวะฟาวล์ครั้งแรกมันไม่จำเป็นเลยที่จะต้องไปเข้าสกัดเมื่อเชลซีมีผู้เล่นสิบคนแล้ว ใช่สภาพอากาศมันเปียกและมันลื่นแต่มันเป็นใบเหลืองที่งี่เง่า ในตอนนั้นผมรู้สึกว่ารูเบนอาจเปลี่ยนตัวเขาออกเพราะคุณกลัวว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นและเขาก็ทำมันโดนใบเหลืองที่สอง มันรุนแรงพวกเขาพยายามแย่งบอลแต่คุณเห็นแขนของเขาดึง เอนเดรซันโตสคุณไม่คาดหวังอะไรแบบนี้จากนักเตะที่มีประสบการณ์ซึ่งนั่นอาจส่งผลเสียต่อแมนยูผมคิดว่าเขารู้ว่าเขาต้องเล่นยังไงเขามี passion สูง เขาสู้เต็มที่และเข้าสกัดแต่ผมคิดว่าวันนี้เขาน่าจะคุมสติได้ดีกว่านี้หน่อย เกือบมันเรียบร้อยเนาะดีอยู่ยังชนะ บักรูเบนอมริมคือบ่เปลี่ยนมันออกเลยวะตอนมันได้ใบเหลืองครับบักกาซิเมโลมันเป็นตัวตัดเกมนำ เกือบตอนรับพี่น้องยังได้สามแต้มอยู่กับใครอยู่ครับนี่คือสรุปข่าวแมนยูนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ยี่สิบสามกันยายน